ที่เชื่อเหล่ามา
ตอนนั้นกลายเป็นคนจีนไปแล้ว
ไม่อยากสู้อีกแล้วที่เชื่อเหล่ามาไว้ใต้เลี้ยว
เฮ้ยไว้เป็นคนจีนไปแล้ววะ
อาม่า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 อาเจกอาเจกอาเจก
มันจะเข้ามาแซบมึง สี่วิกูมีตันอะ กูโดนให้กูโดน
ไอ้เหี้ยคลิปตรงนี้หายแล้วแม่งเล่นยากสัตว์เลยไอ้เหี้ยเล่นบนเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเดินผิดทางเชี่ยไหนไหนก็ตายละ ขอตีหน่อย
มาพุ่งมาแล้วแล้วนะเจ็บอยู่อย่างเงี้ย
ใช้ skill ใช้พุ่งหมดแล้วนะ
อันตีไปละ
มาสามมาเยอะมาเยอะมาเยอะ
อ่า สวยไปกูตันสามแบกแต่ว่าน้อง ดูดูมาดาไปดิเฮีย โอ้ยเฮียจะตาย
เฮ้ยท่านี้ dispel ด้วยเหรอเดียเอ้ยมัน
เฮ้ยไม่พี่ตา
dispel ได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเก็บรูนะเฮ้ยเฮ้ยเออ
มันได้เปรี้ยวจากอะไรอะสกิลสองเหรอ
ได้ไงวะ อะไร อะไรกูจะเดินไม่ได้เลยมั้งผ่านแม่น้ำเนี่ย กูแค่เดินเดินไปเรื่อย
วิไอ้เหี้ยหมูล็อกมา เจ็ดแม่ชิบหายละ บ้าจริง ตาขวดตาขวดตาขวดเอามาเนี่ย
เอาเนี่ยคุณเอาขวดไปให้เต้ตรงนี้หน่อยเต้เดินกลับ
เออกูเดินกลับไปเติมให้
ไป
ไปเอมเบอร์มา
หายเอ็มเบอร์มา
เวกเวกเวก ไปถอยถอยถ้าเป็นไม่ได้ถอยก็ได้อุ้ยอุ้ยตามไม่โดนไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย อุ้ย
เอาดิ
โอ้โหหายไปเลย เออ ตามมาตาไอ้เหี้ยเอ้ย ตามมาสุดระยะมันไม่เดินไม่ได้ด้วย
เอาว่าเอาว่ามาเลย ผักยาไร
เอาดิแล้วเพื่อนกูตีเพื่อนกูตี คม กูวิ่งอยู่ กูยังวิ่งอยู่ แล้ว solo queue แมงมุม solo queue มา ไอตาอะไรต่อไอตาโดน solo queue ต่อ เก็บตัวเอง ไม่ได้กดเลยเพราะโดน stun ไม่หยุดชิวๆเฮ้ย
จะมีแล้ว
เอาเห็นปะละ อาจจะเอาต่อ มันไกลไปตาตัวมึงอะมึงจะเอาร่างปลอมมาเล่นเยอะเลยไงมึงเอาร่างจริงมาเล่นได้ดีแล้วค่อยเล่นร่างปลอมมึงคิดว่ามึงเป็นโยเน่เหรอวะไอ้เหี้ย คิดไม่แยกร่างได้ไอ้เหี้ย เอาวะมาแล้ววะเพื่อนกูมาแล้ววะถอดวิญญาณ ถอดวิญญาณมา
ตีอยู่ไอ้ตาตีอยู่แล้วตีอยู่
โยเน่โยเน่ตีโยเน่ตียับ
แล้วตีตีอยู่ทีละสามสิบ อุ้ย
เฮ้ยโหไอ้เหี้ยกูหายไปเลย ไอ้ตา มึงถอดวิญญาณเล่นไม่หยุดเลยตา
เฮ้ยถอดวิญญาณว่ะ ถอดวิญญาณเอาเรื่องว่ะ ตีไปดิตีไปดิเอ้
มันไม่ถึงตา
ย
เราแต่มึงไม่มีอิลูชันละมีอินวิท
โอ้โห สวยได้อยู่ได้คิว
เก็บเพื่อนหน่อย
สวยต้า
แล้วอันติไปเก็บอีกทีนึง
สวยต้า
อุ้ยเอาเรื่อง
ไอ้ต้าเอาให้
ที่นั่นมันอันติมั่วแล้ว
เฮ้ยเฮียพีเอ สวยเจ๊สวยต้า ผม ชะตาแบก
ผม
ชะตาแบกมากเจตามเกียร์ให้กู
ไม่อ่ะ
เฮียมเกียร์ไป support อย่างกูอะไรเพื่อนเลยเลย
ทำไมไม่ฮิวหวอดนะขึ้นป้อมได้อะ
ไอ้ไบร์ทไบร์ทตาบอกให้ healing ward ให้หน่อยให้
โคตรเอาเรื่อง
healing ward ให้หน่อยไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ยกหน้ามึง
ไอ้วันฮิวทั้งหมดแห่งป้อม
skill สองน้องจักรน็อต ฮัลโหลบายอยู่เปล่า
แล้วกูไม่กด
เย้
ไบร์ทไอ้ต้าบอกว่าไอ้เหี้ยไม่กดไอ้สัตว์ อย่าอย่าซีเลงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวสู้ลิงเฮ้ยเฮ้ย เลือดน้อยไปหน่อย กูด้วย ฟาดหมดแมงมุมฟาดหมด
รอดไหม
แมงมุมฟาดหมด
เอออะไรก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเอา
ตีไม่ออกเพื่อนเพื่อนออกตีไม่ออก
เอ้
อือ
ย หุยหุยหุย
เอาเอาแล้วไงเอาแล้วเพื่อนแล้วเพื่อนเข้มกว่า
เอาล้มอ่ะไอสัตว์ ล้มไปดิ ล้ม
จิ้ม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 อือ
อืมอืม ตามแบบอยู่แล้วไอ้เหี้ย ดูสไตล์การเล่นแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต้เต้เต้
อุ้ย แล้ว แล้วตัน
อยู่ไหนวะ ตันดันโดนตันโดน
แล้วฉีดไปเลย เต้มาเอา
อุ้ยอุ้ย อุ้ยมาแล้วมาหมดแล้ว
เหี้ยนี่เขาก็ตั้งใจที่จะไม่ออกมาเป็นดีแบบจริงจัง
โอ้ย เฮ้ยอู้ โอ้ โอ้
ไอ้เหี้ยออกสีเขียวมาคือมันก็ต้องทำเหี้ยแล้วรอเล่น
เต้ระวังถอยมี
ระเบิด
เล่นรอแพ้เลยแต่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจอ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  ไม่ได้ป่ะ กูเจอกูเจอกูเจอ ตา ตามีคนอยู่ข้างมึง สองวิมีเฮก
จิ้มไปดิจิ้มไปดิกูจิ้มสิละยี่สิบยี่สิบกูก็เอา
โอ้ โอ้ ไอ้ตาถอดวิญญาณไอ้เหี้ยนั่นเดินมาตีมึงโง่ๆเลยสัส
กูไม่เห็นนี่ต่อวิญญาณเดี๋ยว
ตันสวยสัตว์เย็ดแม่
โอ้สวยสัส
ดูดดูดมานาสวยสัตว์
โอ้โหพี่วินเลยจะสวยกว่านี้แล้วแต่ damage อยู่ไหน
เฮ้ย
damage อยู่ไหน
โอ้โหขี้หายไปเลย
อยู่กันเป็นปี
โอ้ยเต้
ไอ้ตาไม่เก็บกูไอ้ตาไม่เก็บกู
กูไปโทษเลย
เย้
อ่ะ
เย้ไม่ทัน
โอ้โหเฮกสวยสัตว์
โอ้โหสวยสัส
เฮ้ยเฮ้ยมันชกกู ตาเก็บไอ้ชีตา
เฮ้ย
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เอาว่ะพี่ตากูมา
เฮ้ยเอาว่ะ
ไหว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 
เฮ้ยมันบายมันบายเฮ้ยมันบายพี่
มาซีบายมาซีบายมาซีบาย ตาหลับอยู่
ตาว่ะตาว่ะเอากูเมนเอามาหน่อย
โกเมน
กูเมนเอามาหน่อย
เดี๋ยวเพื่อนกูดิเฮ้ยเฮ้ยตาเก็บ ผมไม่ได้เล่นเลยเฮียถอยเด้อ
ปล่อยเต้เต้ปล่อยกูปล่อยกูเลยกูไม่รอแล้วปล่อยปล่อยวิ่งไปวิ่งออกไปเลยวิ่งออกไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันไอ้มึง
อ่าไป ไปแล้วไปแล้วอยู่ละ ไปไปไอ้ไปไปถอยถอยถอย
เฮ้ยเต้มาว่ะเต้กลับมาว่ะเต้
เอาเฮียไปดิสัตว์กลับครับมึง
turn ว่ะ
ผมไม่ทัน เฮียกูถอยพอดีแต่เพื่อนไม่เข้า
ใช่ไหมเออส่วน
เอาเฮ้ยสวยใบออกเฮียไอ้ใบออกนู กูไม่เคยเห็น โอ้แป๊บมานาหมด อุ้ย อย่าไปเข้มสัตว์
เอ้ยเอาไปรออยู่ดี
หนูไม่เคยเห็น
ฆ่ากัน
เอาหน่อยดิเฮียแกให้ไว้ทำทุกอย่างเลยเหรอฟาด ก็ไม่ทำอะไรพ่อ
ไอ้กูเอาแล้วไงเมื่อกี้
โอ้ยเฮียตามมามานอนเฮียนอนแยกล่างอยู่ตรงนี้ไอ้สัตว์ ช่วยกูหน่อยไม่เล็บ
ตายไว้ฆ่าฆ่ามันมันเฮกอะไรเฮก
เอ๊ะก็ตายแล้วตายแล้วสวย
คุยแบกสัตว์
อุ้ยเต้สวย
อืม มึงรู้แบกอะไรไปช่วยกูด้วย
เอาเฮียอะไรมึงมันจะอ่อนไอ้ควาย
ไม่งั้นมัน เออ
สวย
โอ้โหเอาให้ว่ะ
หอม ยืนนิ่งๆไว้ยืนนิ่งๆ
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ สิ่งนักวิ่ง
ไม่สนแล้วกูจบจบแล้ว
อือ
โอ้ชิวเลยพี่ โอ้
พื้นอะไรอ่ะ อ๋อพื้นฮิวทุกคนมีพื้นฮิว
พื้นทิวเออเฮียลืมลืมลืมใช้เลยลืมใช้เลย
เอาไอ้เหี้ยพื้นฮิวไอ้สัส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินไปเหยียบดีไม่ได้แล้ว
ใช้ก่อนเอ้ย
มานาบวกดิ
เฮ้ยล่าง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 
กูว่าใครกับไปพกดิ
โอ
ครึ่งหลอ้ดครึ่งหลอด
ตายเนี่ยไอ้เฮียถ้าเราเอาจริงๆอะ แรงป่ะเต้เอาอีกนิดเต้เอาอีก
แรงมากไอ้พี่
ไอ้ตุน
นิดมีอีกป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยล่างใจเย็น
ไอ้ตุน
ตัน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 
ยี่โก
ตายตายพี่
มาเต้มา
ตายแล้ว
ตายตายตายสวยสวย
ลูกกะหรี่
ลุกดิพี่
แล้วมันอยู่นี่สามคนเลยเนี่ย
ตีไปพี่ โอ้โหตันสี่ไม่มีอะไรสูงกว่านี้แล้ว เฮ้ยสัตว์ไวคิงมันน่าตายมาก วิ่งเร็วลูกเพื่อนกูวิ่งเร็วสวนสยามทะเลกรุงเทพตื้อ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 
โอ้ย
สวนสยามไอ้วิ่งโอ้โห
ตื้อ ตื้อตื้อตื้อเอ้ยเฮีย เฮ้ยมันมาไวคิงมา รอรับพี่พุกรอรับพี่พุกสองวิสองวิโอ้อ๋อ
โอ้
อุ้ยเฮีย ลึกไป
ไประวังมันพาเวทกีมาต่อยนะเว้ยเป็นคุณภาพนะเว้ย
มันจะพาไปกินมาต่อยกูแล้ววะ ตัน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 
อืมโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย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 
ปัด ปัดอย่างนี้
เหมือนจะไม่ชนะ
ได้พี่ใช้มัน
เฮ้ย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 
โอ้พี่
อ๋อมังกรเออ
อืมกู solo queue
มาดิมึงแก้นานหน่อยนะ ดูดูน่ากลัวนะไอ้ตรงนั้นน่ะ
เอาเรื่องต้องเอาเรื่องอยู่พี่
ไอตา space พี่
อ่า
space space space
เอาอีกแล้วเอาเรื่อง
ตา space ตา
นี่โดนสโมก
space เฮ้ยพี่เอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาอะหลบเยเจหลบ
เฮ้ย
สัตว์เขาเอาเรื่อง
เฮ้ยอย่างนี้แพ้เนี่ย
โอ้
เฮ้ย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 
อ๋อจะหล่อเท่บิงไอ้เหี้ยโดนเขาขัด
เฮ้ยเอาอะ อุ้ยเอาให้
หลบไปดิ
เดี๋ยว
ไซส์ไซส์สเต็ป ไซส์สเต็ป
เดี๋ยวให้ ไอ้ตาเอาผม
สวย
ผลักออกนะไม่ให้มันมานะ
พัดแทงยับนะพัดแทงยับ
ลุยลุย
กูว่า skill ไปดิ ชกไปก่อนอ๋อมิดกูเดินไปต่อยไปดิ
คนมันอยากเล่น offlane เนี่ยฮะเร็ววะ
กูเดินไปต่อยดิไม่สนเอ้ยมิดอีกรอบนึงแม่งแม่งโยกซ้ายใส่กูอะ
นิดเพื่อน
เอาเอาเอามาดิมาดิมึงเอามาละ เฮ้ยมิดคันที่สามคันที่สี่เนี่ยไม่ควรเลยสัตว์
<laughs>
เย็นแม่ โอ้โห
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวเดี๋ยวกูลงไปเรื่อยๆกูลงกูลงอยู่กูลงอยู่
ได้ปะได้ปะ เอาเฮีย อ่ากูโยนโยนโยนใส่เฮียเนี่ย ไปตัน ขั้นมาอีกรอบหนึ่งมึงโดน
โยนมา
โอ้โหแล้วกูโยนไปหานภัสไอ้เหี้ยใบแบ็คโฮไอ้สัตว์เอ้ย
กระทงกระทาพายุหีแต่อะไรไม่ต้องใช้เลยเฮียกูจะเฮกแล้วก็แม่งอารมณ์กันนะ
มึงฉาดไปเลยบายฉาดไปเลย
มึงขาดเหรอเห็นนะอาจารย์ไป
มึงโดนใครฆ่ายังไงถ้ามึงยังไม่โดนใครฆ่าก็ damage ไปเลย
ยังยังไม่โดนยังไม่โดน
หรือว่าไม่เอามึงฉาดก็ออกพวกขี้ใหญ่ยังได้เลย
อย่าให้ไบร์ทตายก็พอแค่นั้นแหละให้มันเล่นแทงไปใช่พอปะ โดนเบรก
ไปตีมได้ไหม
กันดะ กันดะ
ให้มันเป็นตัวโดนอะพี่ม็อบอะ
เอาแล้วหนีนะหนี หนีหอกเพื่อนกูนะ
ไอ้เหี้ยนั่นก็บินจังเลยเย็ดแม่ไอ้สัตว์
ไอ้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 นภัสอะนะ
เว้ยทั้งสองตัวเลย ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเนี่ย
กูลงมาแล้วกูลงมาแล้ว
มามามาเฮ้ยไม่ทันว่ะ
คัดคัดแล้วนี่คัดแล้วนี่เอาทันทัน
เฮ้ย เก็บเก็บเก็บดิไอ้ไบร์ทเก็บไอ้ไบร์ทเก็บมึงมึงต้องมึงต้องยิงอ่ะ
ไปเก็บดิไปเก็บดิ
โอ้โหเจ๊แม่งอันนี้พอดี
กูโดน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 
ไปไปอยู่ ตาเขปาไม่โดน โอ้ย ไปกำลังบังให้สวย
เฮกเฮกเฮก
เอายิงยิงยิง
ไปอย่าเดินออกไปอย่าเดินออก
ยังยังยังกูรอสามกูรอสาม สามมาทีดิเหี้ยไอ้เหี้ยสามไม่มาไอ้สัตว์พ่อตายเหี้ย เอ้าไอ้เหี้ยนี่กูตกเหรอวะ
อะไรตกอะ
เฮ้ยเจอเจอเจอ
อะไรวะ
ไอ
เจอเจอเจอ้
ไอ้ทีเดียวกูอะตายแล้วตกเหรอ
ตีเร็วอะไรอ่ะ
ชาติอะกูชาติกูหายไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยผู้ชายไปไหนอะ
เฮ้ย
เอ้ามันก็ต้องอยู่แถวนี้ดิ
ใช่ทำไหนไว้
ไม่รู้กูไม่ทำไม่รู้ว่ามันหายไปแล้วมูชาติกูอะตายแล้วตกเหรอ
เนี่ยมูชาดอยู่ไงที่เรา
ฮะเอ้าเอ้า
ไอ้ไว้กดไอ้ไว้กดให้นภัสไอ้เหี้ย มึงกดให้ทำไม
มึงทำทำเชี่ยเลยวะ
เอาเรื่อง
ไอ้ไว้จังหวะมันนัวเลย บริษัทเย็ดแม่เอากูละเอากูละสัตว์
ไปไปไปไอ้เหี้ยไหนหน่อย อ๋อ
เออยิงได้ยิงยิงยิง ทีเดียวทีเดียว
ไอ้เหี้ยนี่รอร้านของแท้เหี้ยแม่งนัดแทงอยู่ข้างหลังกูไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาสัตว์คลิป ตาไข่ใจไปตาไข่ใจไม่อีกตาเดินไป สวยมาเพื่อน
อุ้ยทุบ ตาทุบตาเอาให้
สวยตาแบก
ไอ้บ้าไอ้งวน
<laughs> ทำอะไรสักอย่าง
เลิกยืนหลังกูสักทียัดแม่
เอาเรื่อง
เฮ้ยต้าหลังมึงสวยยิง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 มายิงมา ไอเจมาไอเจมาไอเจมาช่วย สวยไบค์คมมาก
โอ้ย
เอ้าเฮีย เอ้าเฮีย โอ้เฮียไม่ได้เล่นเลย
ไอ้เหี้ยเหี้ยใบไถ่มาโดยตัน
<laughs> ไถ
เอาเรื่อง
ไถมาหายตาตาบอกไอเย็ดแม่ อย่าอย่าตาดู
เฮ้ย
อุ้ยเอ้า
ผม
เดี๋ยวกูนำให้ใบมา
เฮ้ยเจอ
ไปไปสามตัว
เอา
เฮ้ย
โอ้ย
ไปเฮ้ยอันตีดิ
โอ้ย
เฮ้ยกูกดวาร์ปทำไมวะ เย็ดแม่
ไม่เป็นไรไปสวนแล้ว
ไปน้อง
โคตรเหี้ยเลยสัตว์
ไปน้อง ทำไมงั้นอะ
โคตรจังไรเลย